สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินิพารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ID Line ของแม่น้องชมพู่นะคะ DL0509PSA ค่ะ DL0509PSA นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ 99 ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่ 150 บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง VIP ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันฮานอยสตาร์ลาวสตาร์ลาว HD นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ ดาวโจนส์สามรัฐนะคะ เยอะแยะอีกมากมายค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจก็แอดไลน์ได้เลยค่ะ DL0509PSA ค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าฮานอยกาชาดนอยพิเศษ นอยสามัคคี นอยปกติ นอย VIP และฮานอยพัฒนานะคะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด0และ 4 เข้าตัวเจาะ 0400 และตัวระวัง 5 ค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ 7 มกราคม 2565 ให้วิ่งรูด 5 และ 3 เจาะ 2 ตัว 53 54 65 59 34 13 38 64 ตัวระวัง 8 และเลขเบิ้ล 5533 เจาะ 3 ตัว 413 569 ค่ะ แนวทางหวยฮานอยมัดรวมวันนี้จากแม่น้องชมพู่นะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 7 มกราคม 2565 ให้วิ่งรูด 1 และ 5 ฟัน 1 เจาะ 2 ตัว 15 10 65 06 95 16 12 19 และเลขเบิ้ล 1155 เจาะ 3 ตัว 562 592 951 ค่ะ แนวทางจากแม่น้องชมพู่วันนี้นะคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวย ในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ